สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็รับบทมาเป็นขี้ข้าอีกแล้วนะคะในการทำคลิปให้กับน้องเจนะคะ
ไม่ใช่แค่ทำคลิปค่ะมันเป็นการแบบว่าอยากถ่ายรูปก็เลยแบบต้องทำคลิปด้วย จะได้ดูเบื้องหลังว่ากว่าจะได้แต่ละรูปที่ลงเฟซมานะคะ มันไม่ได้ง่ายแชร์ให้ด้วยบางที
เออ
คลิปหวาน
ช่วยกันแชร์หน่อย คนทำก็ทำตั้งใจมาก มึง เราเดินมาทำอะไรนี่
พาเพื่อนเข้าห้องน้ำ
อ้าวอีเวน <laughs> ก็เปิดวอลหน้าห้องน้ำค่ะ ตอนนี้ งงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมีการทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ร้านส้มตำนะคะ ที่อีเจพาฉันมานะคะ เขาเรียกว่าร้านส้มตำอะไรนะ
หน้าสะทอง
ส้มตำหน้าสะทองนะคะ สั่งอะไรไปแล้วนี่
ข้าวผัดสอง
ข้าวซองกับ ตำป่า ตำป่าหนึ่งนะคะ
นั่งไงคนละครึ่งนะครับ
ถ้าก็จะว่าเราคนละครึ่งวะ
เฮ้ยยาไทย นี่นะคะก็เป็นอุปกรณ์ใหม่ของเรานะคะ เราจะใช้อุปกรณ์นี้นะคะ ในการถ่ายแบบว่าเหมือนแบบใช้โดรนบินเลยนะคะ
เล
เราไปดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
ย
เดี๋ยวเรามาลองถ่ายกันเลยนะคะ 1 2 3ไป
หยุด ไปไล่ยางอ้อม สู้เข้าไปอีก บริยุทธ์ เออพอเสื้อ
เดี๋ยวเราจะทำฉากควงสวรรค์กันนะคะทุกคน มา 3 2 1 ไป เราทำไมหนองไม่หมุนนะ <laughs> ทำไมหนองไม่หมุนล่ะ
น้องมาทำงาน
หนองคือตุย
กำลังเล่นของเล่นใหม่อยู่นะคะ
กำลังฝึกเล่นอยู่ค่ะตอนนี้ มา 3 2 1 ไป ตอนนี้เราก็แบบว่า
เดี๋ยวเอามาใส่กระโปรงก่อน
จัดเซตเสือที่ใส่มืออื่น อีอย่างนี้
เอามาใส่เป็นกระโปรงแล้ว
นี่นะคะก็เป็นชุดที่เอามากองกองกองเพื่อจะจัดว่ามันจะใส่แมทกับกางเกงไหม
The next morning.
สวัสดีค่ะวันที่2แล้วทุกคนเอาเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเราจะทำอะไรบ้างนะคะ ตอนคือก็คือสายอีกแล้วนะคะทุกคนก็เธอเท่ากับสายนะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่อาบน้ำสักคนเลยนะคะ
ได้อาบแล้ว
หรอ
หล่อนเขามาแล้วเขาเดี๋ยวว่าได้อาบ
หรอ มันหนาวเกินไปอ่ะ
ไม่อาบกันแต่อาบ
เกือบตายปะอาบน้ำตอนตี 2เมื่อคืน
ไม่กระหอนเพราะว่าเบิ่ง อุณหภูมิเพียงของเขาเอิญพยากรณ์
มือไปก่อนเดี๋ยวบอ ตอนนี้เรายังไม่รู้แผนเลยนะคะว่าเราจะไปทำอะไร ที่ไหนอย่างไรนะคะ เพราะว่าแผนเราได้ล่มตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วนะคะ ที่เราตื่นสายเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าก่อนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะไปใส่ชุดค่ะทุกคน แล้วก็
ถ้ารีเบอร์3
ออกกองได้เลยค่ะ
บอกการเกี่ยง
นี่นะคะเราก็เตรียมพร้อมที่จะออกไปสถานที่ที่เราจะไปถ่ายทำแล้วนะคะ แล้วก็ชุดพร้อมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะไปทำผมก่อนค่ะ ยังไม่ได้ทำผมเลย
ไปทำที่ไหนคะ
ร้านหน้าหอนี่เอง
โอเค ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านซาลอนนะคะทุกคน วันนี้ น้องเจต้องแบบรีดผมก่อน ไม่งั้นก็คือแบบ ไม่ได้นะคะเดี๋ยวผมไม่ตรงนะคะ เดี๋ยวพระมหาเทวีเจ้าพระเกียรสาจะไม่ เรียบทุกเส้น
ตอนนี้เรามาถึงโรบินสันแล้ว เราจะมาหาสถานที่ถ่ายรูปที่คิดว่าเราจะถ่ายได้ แล้วก็อาจจะกินข้าวด้วยหรือเปล่า นั่นแหละ
หิวข้าวแล้ว
ค่ะไปหาที่ถ่ายรูป
เข้าไปเลยบอก ก็คือตอนนี้ก็คือแบบว่าเดินหาที่ถ่ายรูปไปก่อนนะคะ ก็คือสูงมาก สูงกว่าฉันอีก ฉันเท่าติ่งหูเขาเอง ฉันดูเตี้ยไปเลยอ่ะอยู่ในฝูงฉันนี่ฉันก็สูงนะแต่ว่าฉันอยู่กับกระเซ็นน้ำกันคือฉันเตี้ยไปเลย กินพิซซ่าครับวันนี้
กินพิซซ่าครับวันนี้เหรอ
เออ
เราคนละครึ่งไหมคะ วงเงินเท่าสูงเลย
<laughs> ตอนนี้เราเสร็จภารกิจไปหนึ่ง location แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 11:34แล้วนะเราจะไปกินข้าวกันทุกคนหิวแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ศูนย์อาหาร อยู่ของโรบินสันนะคะ เรามาสั่งกับข้าวอาหารตามสั่ง เดี๋ยวรอ สองคนนั้นนะคะเขากำลังไปดูว่า มีอะไรกินบ้างนะคะเราก็สั่งก่อนแล้วเพราะด้วยความหิวนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้ของกินมาแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะไปไหนต่อนะ
เราจะไปถ่ายรูปสถานที่ต่อไปต้องมีการเปลี่ยนชุดเกิดขึ้น
เราจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวรอติดตามนะคะก่อนอื่นขอกินข้าวค่ะหิวไม่ไหวแล้ว
Encontré al patito Juan en la esquina.
Del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan.
ตอนนี้เราก็ออกจากศูนย์อาหารแล้วนะคะ เราก็จะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปที่อีกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้กระเทยยังเวทไม่ได้เลยนะคะ ว่าเราจะไปที่บึงหรือว่าจะไปที่คาเฟ่นะคะ ต้องติดตามรอชมต่อไปนะคะ กระเทยชอบตกตาอยู่แล้ว ก็คือเปลี่ยนแผนได้ทุกๆวินาทีได้เลยนะคะ กระเทยอะนะคะ ตอนนี้ก็ต่างคนต่างเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่บึงพลานชัยนะคะ เพื่อไปถ่ายอีกเซตหนึ่งค่ะ ตอนนี้รอเพื่อนทำผมอยู่นะคะใช่ไหม
ใช่สิ ทำ ลอนเปิดหน้าเพื่อจะถ่ายกับลุคชุดเสือนี้ แล้วก็พอเสร็จจาก บึงพลานชัยแล้วก็จะไปถ่ายเซตตอนเย็นต่ออีก นาน เลยใช้เวลากับลุคสุดท้ายนานที่สุด กระเป๋าสมปอง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บึงพลานชัยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับหอโหวตนะคะทุกคน
อันนี้บล็อกมึงใช่ไหมมาไทย
เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูปกันนะคะ ในเซตต่อไป วางแผนไว้ยังไงไว้บ้างว่าเราจะถ่ายที่ไหน
ก็เขาจัดเป็นสวนรอบๆหอโหวตค่ะเราก็จะหาสถานที่ถ่ายเป็นตาม feel ต้นไม้มันเป็นทางเดินแน่ถนนสีม่วง
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จจากหอโหวตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะคะ ในแบบ
ท้ายของเรา
ใช่ค่ะ
ในวันนี้จะได้จบสักทีวันนี้มันยาวนานเกินไป
ก็คือแบบแดดร้อนจริงแบบมื้อนี้
จริง
ก็คือมื้อก่อนๆขึ้นน้ำสะบันแต่คือตอนนี้คือร้อนมากๆเลย
ตกแรงมากอะหนาว
เออ
ว่าเข้าใจสิตาย
อากาศเมืองไทย ที่สุด
โอเคนะคะ นี่คือลุคที่ 3 นะคะ เราจะต้องออกไปถ่ายลุคที่ 3 กันนะคะ
เข้าไปใน
เลิศ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สาเกตฮอลล์นะคะทุกคน เราก็จะมาเดิน complete look ที่ 3 ลุคสุดท้ายของเราวันนี้นะคะ เหนื่อยมากวันนี้ก็คือแบบทั้งวันเลยนะคะ อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ3ลุคนี่ลุคสุดท้ายแล้ว
เหนื่อยมากค่ะวันนี้ แดดทั้งวันนะคะ
วันนี้คือเป็นวันที่ร้อนมากวันก่อนๆก็คือหนาวนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ เกือบตุยไปแล้วหนึ่ง
ไม่ไหวแล้วไปค่ะเราจะไปทำงานกันต่อนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็คือแบบ ร้อนมากก็คือแบบปกติก็คือ 3-4 วันที่ผ่านมาคือมันหนาวมากค่ะทุกคน แต่วันนี้ก็คือมันร้อนมาก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เราตั้งใจแบบว่าทำมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครที่ดูผ่าน YouTube ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลาไปด้วยแบบว่า complete look สวยๆนะคะ จาก นี่เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ก็คือไม่พากันร้อนเลยเนาะ
Il m'a dit où j'ai rejoint ça j'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai. Il avait une copine, je crois qu'il a cassé. Je suis pas tombée, ça m'a fait la tête. Moi qui s'appelle, c'est la fête. Quand j'en bats les reins, j'ai besoin d'un vrai. Trop tard, trop tard, c'est trop loin pour toi. Trop tard,
DJ Nansuya.
pour toi.